สวัสดีครับ วันนี้มาเจอก้องดีเซลครับผม นี่นะครับ วันนี้ก็จะพามาดู เครื่องเลื่อยสติน ที่ราคาราคานะ แสนถูกเหลือเกิน นี่ครับ ธรรมดานะมันอยู่ที่พันห้าหรือ พันหกนี่แหละครับแต่น้าเขาได้มา เก้าร้อยสามสิบบาทครับ ดูครับ มันจะถูกอะไรปานนั้น นี่ แต่นี่ไม่ใช่พานของเขานะครับถ้าพานเดิมที่โรงงานแถมมานะส่วนมากนะจะเป็นสิบเอ็ดนิ้ว หรือสิบเอ็ดครึ่งแต่นี่มันพานสตีลแท้นะ นี่พานสตีลแท้เนี่ยจะจะดูแข็งแรงมาก โซ่ยาวปกติ มาดูตัวเครื่องกันครับ ตัวเครื่อง รุ่น นี่ เอฟ ที ที ครับ ก็คือถามว่า ทำไมมันถูกครับก็สงสัยน่าจะได้ส่วนลดนะครับเก้าร้อยสามสิบบาท ผมก็ยังตกใจนะที่เขาบอกราคามานะ เก้าร้อยสามสิบ ใช้งานมาแล้วน่าจะ ไม่น่าเกินเดือนนะเพิ่งน่าจะเพิ่งซื้อมาแหละครับ สภาพพลาสติกเป็นยังไงครับมาดูใกล้ๆกันนี่ สภาพพลาสติก บอกคำเดียวเลยว่าไม่กองแกงนะ หนาๆคล้ายๆกับกระทิงดำของผมเลยครับ เนื้องานพลาสติกคล้ายๆกันเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ที่เหมือนกับผมนะ นี่ครับก็ดูจากน้าเขาเนี่ยเลยครับผมก็ไปทำนี่ครับก็เหล็กรูเหมือนกัน อุปกรณ์ safety นะธรรมดามันจะมีตัวล็อกแต่เขาถอดออกเหมือนกับผมนะ ใครอยากดูเหมือนกับของผมเนี่ยไปดูในคลิปได้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้กระทิงดำกับตัวเนี้ย มาดูละเอียดก็ มันก็เหมือนกันทุกขั้นตอนนะคล้ายๆกันหมดแหละ เนื่องจากเนี่ยครับก๊อกน้ำมันไอ้ที่เปิดน้ำมันอันนี้ก็มันแตกต่างกันนิดหน่อย แต่ขนาดเครื่องอะไรก็เหมือนกันครับ ดู ตัวนี้ก็คือตัวยึด ไม่ให้มันไม่ให้มันสั่นแบบนี้นะนี่ครับ ก็นิ่งกิ๊บ นี่ ถ้าใครทำก็ลงทุนไม่กี่บาทครับเหล็กรูก็ประมาณเส้นไม่เกิน ยี่สิบบาท ก็ใช้น็อต น็อตนี้ก็ใช้น็อตเดิมได้เลยนี่น็อต น็อตนี้ก็ประมาณสิบบาทอืมลงทุนประมาณสามสิบบาท ใครอยากดูการทำก็เดี๋ยวจะทำคลิปไปดูอีกคลิปนึง รุ่นของเขาก็คือ ห้าพันสองร้อย นะแต่ของผมเนี่ยจะเป็น ห้าพันแปดร้อย นี่น่าจะ ช่วงชักหรือว่าลูกสูบมันจะเล็กนิดหน่อยไม่ห่างกันไม่เท่าไหร่ครับห่างกันแค่ห้าร้อยเออ ห้าร้อย ก็ถามว่าสภาพ นี่ดูครับ อืม นี่ ผมก็ยังอึ้งนะ ราคาสเตนเก้าร้อยสามสิบ ตัวสวิตช์สวงสวิตช์เขา ของผมเนี่ยไม่ได้รัดแบบนี้นะนี่ก็คือรัดไม่ต้องกดไงไม่ต้องมี safety พอ เร่งปุ๊บเนี่ยมันจะทำงานเลย ตัวโช้ค ตัวสวิตช์ดับก็เออดูแข็งแรงดีนะของผมเนี่ยเล็กกระจิตนะแต่ของเขาเนี่ยดูหนาดิ ดูใหญ่ดิ อืม นี่ตัวน้ำมัน แล้วก็ตัวนี้น้ำมันเลี้ยงโซ่ก็เหมือนกันครับแต่ตัวนี้จะไม่มีตัวบอกน้ำมันของผมนะ ตัวนี้ไม่มีบอกน้ำมัน ข้างใต้ครับ เหมือนกัน อืม อีกอย่างหนึ่งก็คือตัวนี้จะเป็น ลานเบานะ ดึงปึ๊ดเดียวมันไม่เหมือน ของแท้ของแท้เนี่ยจะเป็นลานหนักอันนี้จะเป็นลานเบาของผมครับกระตุกครั้งเดียวมา ลองดูสตาร์ทกัน ว่าเสียงเนี่ยจะปื๊ดปาดขนาดไหน นี่ หนึ่งครับ ตัวนี้เขาใช้งานมาแล้วนะที่ผมมารีวิวก็คือไม่ต้องเปิดโช้คปิดไว้ ดันกลับไป หนึ่ง สับสวิตช์ขึ้นปุ๊บแบบนี้นะครับ มันจะนุ่มหน่อยนะปุ๊บ กระตุกแบบนี้นะครับ ไม่ต้องอะไรมากมาย ดิอีกทีนะ ดูความนิ่มนะครับ ข้อดีก็คือลานเบาก็คือแบบนี้ครับที่ผมชอบสเตนนะ ของเทียบเนี่ยครับ ไม่ต้องเหนื่อยแรงครับ ดูเสียงครับ ดูครับเร่งตามมือเลยดูนะ เป็นไงครับ สุดครับ นิ่งกิ๊บ เหมือนกับกระทิงดำของผมเลย เร่งปุ๊บมาปั๊บเร่งปุ๊บมาปั๊บนี่ครับอืมเปิดสวิตช์ไว้ เดี๋ยวมาดูข้างในกันนะ ว่าอยู่ยังไงครับมา แกะดู นี่ครับอืม เหมือนกันหมดเลยนะ นี่ครับ ข้างในก็ง่ายๆเลยดู นี่ครับคาบูคาบูก็แบบนี้เลย นี่ ก็เหมือนกันทุกทุกอย่างนะ นี่ครับ สวยๆงาน ประกอบขึ้น ปึ๊บ จึ๊บ ใส่ไป ใส่ปุ๊บ เดี๋ยวผมจะ สตาร์ท slow ให้ฟังนะ นี่ ปุ๊บ สวิตช์ขึ้น สตาร์ท นี่ครับ ดูเสียงครับ กระหึ่ม slow นิ่งกิ๊บ เร่งติดมือครับ ก็ ใครอยากได้แบบนี้ จัดเลยครับ แล้วแต่ราคานะ ผมก็ไม่บอกได้เหมือนกันว่าจะได้เหมือนราคา เก้าร้อยสามสิบ ไหม แต่ที่เขาซื้อมาก็ เก้าร้อยสามสิบ ครับ ก็ ถามว่าแพงไหม ถูกแสนถูกนะ ได้เสียงแบบนี้ ได้ระบบแบบเร่งแบบนี้ เฉพาะ เฉพาะที่ผมซื้อซื้อมานะ ที่เขาซื้อมาก็ต่ำสุดก็พันนึงครับ แต่นี่ก็คือ เก้าร้อยสามสิบ บาท อืม ถูกจริงๆ ถูกอย่างไม่น่าเชื่อ แต่ก็ต้องเชื่อครับ แรงด้วยนะ เดี๋ยวถ้าวันไหน เขาใช้งานจริง เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูกันแล้วกัน ว่า มันจะดับหรือเปล่า มันจะวอดหรือเปล่า หรือยังไง โอเคครับ ประมาณนี้คลิปนี้ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยครับ คอมเมนต์ได้ด้วย ว่าใครเคยใช้อยู่บ้าง ประมาณนี้เลยครับ สวัสดีครับ